ข้อมูลโรงเรียนวัดราชบูรณะ ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน เป็นเนื้อที่ของวัดราชบูรณะ
ศึกษาดีมีวินัยใฝ่กีฬา รักษาคุณธรรมมั่นคง
เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสิบเอ็ด คน มีบุคลากรจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน โดยมีนางธิดาวงศ์พันเที่ยง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชบูรณะ และนายสำราญสงสุวรรณ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชบูรณะ
ไทยเลิศล้ำวิชาการ
วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดราชบูรณะ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในด้านการใช้ภาษา มีความคิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาได้ มีคุณธรรม จริยธรรม
สถาพร
เห็นคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภูมิใจในความเป็นไทย สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อย่างเจิดจ้า
ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนวัดราชบูรณะ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
โรงเรียนวัดราช
คำขวัญของโรงเรียนวัดราชบูรณะ ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่กีฬา รักษาคุณธรรม
ตลอดกาล
นโยบายของโรงเรียนวัดราชบูรณะ สร้างวิสัยทัศน์ พัฒนาองค์กร สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียน เหลือง ส้ม ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกลีลาวดี ที่มาของการได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนวัดราชบูรณะได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลบางปลา โดยความเห็นชอบของโรงเรียนในกลุ่มตำบลบางปลา การลงมติจากคณะกรรมการ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา ชุมชนในประชาคมหมู่บ้านบางปลา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนวัดราชบูรณะ เป็นโรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โรงเรียนน่าอยู่ เป็นโรงเรียนที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีห้องปฏิบัติการที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน ไอ ซี ที ห้องเรียนธรรมชาติ ครูดี ผู้บริหารยึดหลักประสานงาน สรรสร้าง ศรัทธา มุ่งวิชาการ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง บริหารโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม การบริหารงานสี่งาน คือ งานวิชาการ งานบุคลากร งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป ดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ
โรงเรียนวัดราชบูรณะ
ครูเพียงพอ
แหล่งธรรมะสู่สถานการเรียน
สอนตรงตามวิชาเอก สอนด้วยความเต็มใจเต็มเวลา
มุ่งสร้างสรรค์เยาวชนภาคเพียร
เต็มความสามารถ พัฒนาความรู้
ให้อาเพียรแก้ปัญหาสร้างสังคม
โดยมีการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ศึกษาดีมีวินัยใฝ่กีฬา
มาใช้ในการพัฒนาช่วยเหลือทางด้านการเรียน
รักษาคุณธรรมมั่นคง
ด้านความประพฤติ ด้านสุขภาพอนามัย
ช่วยท้องถิ่นพัฒนาดำรง
การให้ทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้าน
เสริมส่งวัฒนธรรมความเป็นไทย ลีลาวดีงามบานสะพรั่ง เหลืองส้มอย่างเจิดจ้าสว่างสวัย ครูอาจารย์ประสิทธิ์วิชารวมใจ สร้างเด็กไทยเลิศล้ำวิชาการ โรงเรียนวัดราชบูรณะ
นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี
ศิลปะสิ่งแวดล้อมเราช่วยสา
นักเรียนได้รับการพัฒนา โดยมีการจัดกิจกรรมประสบการณ์ให้แก่นักเรียนได้ปฏิบัติจริงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
ให้คงอยู่คู่เมืองไทยตลอดกาล ตราบลูกหลานวัฒนาสถาพร
ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก้า ข้อ หนึ่ง รักชาติ
ลีลาวด
ศาสน์ กีษัตริย์
งามบานสะพรั่ง
สองซื่อสัตย์สุจริต
เหลืองส้มอย่างเจิดจ้าสว่างสวัย
สาม มีวินัย
ครูอาจารย์ประสิทธิ์วิชารวมใจ
สี่ ใฝ่ เรียนใฝ่รู้
สร้างเด็กไทยเลิศล้ำวิชาการ โรงเรียนวัดราชบูรณะ ศิลปะสิ่งแวดล้อมเราช่วยสา
ห้าอยู่อย่างพอเพียง
ให้คงอยู่คู่เมืองไทยตลอดกาล
หก มุ่งมั่นในการทำงาน
ตราบลูกหลานวัฒนาสถาพร
เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ เก้า รักสมุทรปราการ
โรงเรียนวัดราช
ชุมชนร่วมใจ จัดทำข้อตกลง
โรงเรียนวัด
เอ็มโอยู
ราชบูรณะ
ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง
แหล่งธรรมะสู่สถานการเรียน มุ่งสร้างสรรค์เยาวชนภาคเพียร
และองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา
ให้อ่านเขียนแก้ปัญหาสร้างสังคม ศึกษาดีมีวินัยไฟกีฬา
ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โรงเรียนวัดราชบูรณะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน
รักษาคุณธรรมมั่นคง ช่วยท้องถิ่นพัฒนาดำรง เสริมส่งวัฒนธรรมความเป็นไทย
อาทิเช่น หอประชุม สนามกีฬา ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์
ลีลาวด
และอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชน
ีงามบานสะพรั่ง เหลืองส้มอย่างเจิดจ้าสว่างสวัย ครูอาจารย์ประสิทธิ์วิชารวมใจ